คุณรู้หรือไม่ ว่าในโลกของเปรต ดวงวิญญาณมากมายกำลังเฝ้ารอของขวัญจากโลกมนุษย์ ของขวัญนั้นเรียกว่า บุญ บุญที่เราทำได้จากใจ สามารถส่งถึงผู้ที่จากไปแล้ว แม้เขาจะอยู่ในภพภูมิที่ทุกข์ที่สุดก็ตาม 1. บุญจากการถวายทานแก่พระสงฆ์ บุญนี้มีกำลังมากที่สุด เพราะพระสงฆ์คือเนื้อนาบุญของโลก เมื่อเราน้อมศรัทธาและความกรุณา ถวายสังฆทาน แล้วอุทิศให้เปรต พลังบุญจะเชื่อมตรงถึงพวกเขาได้จริง เหมือนครั้งที่พระโมคคัลลานะเคยช่วยมารดาพ้นทุกข์จากเปรตภูมิด้วยบุญทานนี้เอง 2. บุญจากการภาวนาและแผ่เมตตา เมื่อจิตสงบความสว่างจากใจจะเกิดขึ้น การแผ่เมตตาให้เปรต เปรียบเหมือนการส่งแสงแห่งความกรุณาไปชำระความมืดในจิตของเขา ยิ่งใจเราบริสุทธิ์เท่าใด แสงนั้นก็จะส่องไปได้ถึงเท่านั้น 3. บุญจากการสวดมนต์ ทุกคำสวดที่เปี่ยมศรัทธาคือคลื่นแห่งพลังบริสุทธิ์ บทสวดอย่างพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หรือบทชินบัญชร ล้วนช่วยเปิดทางให้วิญญาณที่เราระลึกถึง หลุดพ้นจากพลังแห่งความทุกข์ และไปสู่ภพภูมิที่ดีงามกว่าเดิม จำไว้นะ บุญไม่เคยหายไปไหน เพราะเมื่อเปรตอนุโมทนา ดวงวิญญาณจะได้รับทันที สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจผู้ให้ หากเราทำด้วยความรัก ด้วยความกตัญญู บุญนั้นจะเดินทางไปถึงพวกเขาแน่นอน แม้ระยะทางระหว่างโลกกับนรก ก็ไม่อาจขวางพลังแห่งเมตตาได้เลย